คุณผู้ชมครับต้องแวะฮะไม่แวะไม่ได้ทีเดียวนะครับกับบูธของทาง Hyundai นะครับ ซึ่งก็ Hyundai Mobility แหมปรับเปลี่ยนมานี่ชัดเจนสำหรับ solution นะฮะที่ทิศทางของ Hyundai ณวันนี้ในประเทศไทยของเราเป็นยังไง งานมอเตอร์โชว์เนี่ยครับก็คือเป็นภาพลักษณ์อีกภาพหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสกับ Hyundai ในยุค เขาเรียกว่ายุคใหม่ยุคล่าสุดเลยทีเดียวรายละเอียดยังไงนะครับก่อนที่จะมาชมเนี่ยก็อาจจะเป็นไกด์ก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้ามามอเตอร์โชว์ในปีนี้กับ Hyundai นะครับก่อนอื่นครับแนะนำทางผู้บริหารครับคุณโอ๊คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มาครับ
ครับขอบคุณนะฮะให้เกียรตินะฮะ
ยินดีเลยครับพี่
เราปรับเปลี่ยนแนวนั่งคุยสบายๆมากนะครับ
ครับผม
Hyundai ครับวันนี้เนี่ยเขาหลายๆท่านเนี่ยโดยเฉพาะข่าวต่างประเทศเนี่ยที่ Hyundai เปิดตัวไป
ครับ
โดยเฉพาะกับ EV
ครับ
ปรับเปลี่ยนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ปรับเปลี่ยนเข้าหาผู้ใช้นะ
ครับ
ไม่ใช่ผู้ใช้ไปปรับเปลี่ยนเข้ากับ EV
ใช่เลยครับ
นะฮะโดยเฉพาะกับตัวสมรรถนะนะฮะแล้วก็สรรพคุณต่างๆ
ใช่เลยครับ ครับ
Ioniq 5N เนี่ย
ครับ
คันเดียวก่อนเลย
ครับ
เอามาโชว์ด้วย
ถูกครับ
เด่นมากครับเด่นยังไงฮะคุณโอ๊คฮะทิศทางตรงนี้
ครับ จริงๆบอกก่อนครับก็อย่างที่พี่ม้าบอกว่าเรา Hyundai เนี่ยเรารู้ว่ารถไฟฟ้าถ้าเกิดเราซื้อรถไฟฟ้าทั่วไปเวลาขับขี่เนี่ย
อืม อืม
เราจะมีความรู้สึกว่ารถไฟฟ้าไม่เหมือนรถน้ำมันเลยอะ
ใช่ๆๆปรับตัวเข้าหาเขาอืม
ต้องปรับตัว ใช่ไหม แต่คราวเนี้ย ฮุนไดไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นต้องการให้
อือฮึ
transition ระหว่างรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ
มัน smooth ที่สุดมันคนไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมาก
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้น Ioniq ธรรมดาของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น 5 รุ่น 6 ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
อืม
มันก็ขับขี่ได้ง่ายเหมือนรถ ICE อยู่แล้วไม่ต้องปรับอะไรมาก
อืม ครับ
นะครับ Ioniq 5N เนี่ย
อืม
เป็นรถคือต้องเรียนพี่ม้าก่อน N เนี่ยคือตระกูลแรงสูงของเราเนาะ
สูงนะครับก็คือเป็นรหัสสูงที่สุด
แรงสูงที่สุด แรงสูงที่สุดเนาะ
โอ้โฮครับผม
ก็เหมือนแบรนด์ยุโรปทั่วไปที่เขาจะมีรหัสสูงที่สุดของเขาของเราก็เช่นเดียวกัน N คือแรงสูงที่สุด
ใช่ๆๆครับ ครับ
คราวนี้ รถยนต์ ICE ทั้งหลายถ้ามันเป็นรหัสแรงสูงเนี่ย
อือฮึ
รับรองแรงมันต้องเยอะ
ถูก
เสียง
ม้าต้องมี
โอ้โหต้องมีเสียงสับเกียร์ปรึบปรึบปรึบใช่ไหมฮะ
เร้า อะฮะใช่
แล้วก็ต้องมีเสียง การทำงานของเครื่องยนต์
อือฮึ
เสียงแผดแป๊ดแป๊ดแป๊ด
ถูก
นะฮะมีเสียงถ้อยเสีย
ใช่
3สิ่งนี้รถ EV ไม่มี
นี่แน่นอน ไม่มีแน่นอน
แต่ Ioniq 5N มี
มีให้ โอ้โฮทำได้ไงครับเป็นระบบ
เรามีลำโพงนะครับอยู่ในบริเวณถ้าเป็นรถยนต์
ยังไงครับ
ICE ก็คือบริเวณห้องเครื่องยนต์
อื มอือๆ
นะแต่มันไม่มีเครื่องยนต์แล้วเราก็ใส่ไว้ตรงนั้น1ตัว
อืม อือฮึ
ตรงท้ายรถที่เป็นท่อไอเสียเราก็ใส่ให้มันใกล้ๆจุดที่เป็นท่อไอเสียไว้1ตัว
อื้อฮือ
แล้วก็มีลำโพงภายในอีก
นี่ จะเรียกว่าเป็นเสียงสังเคราะห์ไหม
เสียงสังเคราะห์เลยครับ
อย่างนั้นเลย
สังเคราะห์เลยครับ
เพื่ออะไรฮะเพื่อได้ feel ในการขับ
ได้ feel นอกจากแค่นั้นไม่พอครับพี่
โอ้ โห ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์มันไม่มีเกียร์ถูกไหมครับ
ถูกฮะ
Ioniq 5N เราเลยใส่จังหวะให้เหมือนเป็นเกียร์มาให้ด้วย สามารถสับเกียร์ได้
สับเกียร์ได้เป็น partnership
ใช่
โอ้โห
เพราะฉะนั้น
ดูเลยฮะ
ไม่แปลกเลยครับที่ Ioniq 5N คันนี้จะได้รางวัล
ครับ
เป็น Car of the Year ของ Top Gear เมื่อปีที่แล้วตอนประกาศตอนเดือน December ปีที่แล้ว
โอ้โหในทางที่เป็นรถ EV
ใช่
แรงสไตล์ racing
ถูกครับ
เปรียบเทียบกับ ICE ได้เลย
ถูกครับ
โอ้โห
แล้วแน่นอน Hyundai คือรถเกาหลีนะครับ
ใช่ครับ
แต่เราไปได้รางวัล
แน่นอน
Top Gear
เออ
ในนิตยสารจากอังกฤษ
อังกฤษเฉยเลย
รถยุโรปที่มาแข่งกับเรา
เออ ถูก
ดังๆทั้งนั้น แพงๆทั้งนั้น
ทั้งนั้นทีนี้พูดอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้บริโภคหรือว่าคนไทยกลัวดิ
ครับ
เฮ้ยแรงแล้วเอาอยู่เปล่า
โอ้โห
นี่เนี่ยจะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมต้องฝากพี่ม้า insert เลยนะ จานเบรกเราใหญ่แค่ไหน
ใช่ฮะ นี่โอ้โห
ลองไป insert ดู
มาแรงขนาดนี้
นะครับ แล้วช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยรับรองว่า
ต้องความปลอดภัยด้วย
Hyundai เนี่ยต้องบอกว่าเราทำรถเนี่ย
อืม
มาตรฐานเทียบเท่ารถยุโรปแพงๆหมดแล้ว
อือหือ
เพราะฉะนั้นช่วงล่างระบบพวงมาลัยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ระบบเบรก
อือฮึ
เราจัดเต็มมาเลย ไม่ต้องกลัว
มัน drift เขาว่าคันเนี้ย Ioniq 5N drift ได้
มีโหมด drift มี drift mode ด้วย
มันทำได้ไงฮะมีโหมดกดปั๊บมา
ก็
drift ได้เลยหรือยังไง
คือแรงเขาแรงถึง 650 แรงม้านะพี่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมอเตอร์ 2 ตัวตัวหน้าตัวหลังเนี่ยมันก็จ่ายแรงต่างกัน
ถ่ายเท
อยากให้ drift ใช่ไหม
อ่า
เราก็ไม่ต้องให้เขาทำงานมอเตอร์หน้า แล้วก็ถ่ายกำลังทั้งหมดไปที่มอเตอร์หลัง มันก็ drift
โอ้โหเอากับเขานะ <laughs> เอากับเขานะฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นรถไฟฟ้าที่สนุกมัน
โอ้โห อืม
อัตราเร่ง0ถึง100 3.3 3.4 วิเท่านั้น
อืม โอ้โห
เหมือนรถซูเปอร์คาร์เลย
สุดยอด สุดยอด
ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดูจะเรียกว่าแรงที่สุดไหมในที่เราเอามา
แรงที่สุดของ Hyundai ในปัจจุบัน
ฮุนได ไม่เปรียบเทียบกันเลยนะ
แต่ว่า
แต่ผมว่าก็แรง
ก็
จะว่ามากกับเขาก็ได้นะ <laughs> พูดไปถึง
เรายังถ่อมตัวนิดนึงนะครับพี่
<laughs> ครับจากแดนมังกรนะอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับในงานมอเตอร์โชว์ในด้านหลังผมเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ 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 เรามีเปิดตัว Ioniq 6 นะครับพี่
ที่โชว์กัน นี่
ซึ่ง Ioniq 6 เนี่ย
สิ
ราคาที่เราเปิดตัวผมถือว่าค่อนข้างเร้าใจกับรถขนาดใหญ่นะ มันเป็นทรงสปอร์ตก็จริง แต่รถมันตัวถังมันยาวถึง
ครับ
4.85 เมตรนั่นมันคือมันเป็น
อื ม
D segment แล้ว
อือหือ
ตัวฐานล้อเนี่ยคือ 2.95 ฐานล้อก็ใหญ่มาก
อือฮึ โอ้โห
นะครับ
สุด
เพราะฉะนั้นคันนี้เราเปิดราคาเพียงแค่ 1,899,000 บาท อันนี้ต้องขอบคุณภาครัฐ เพราะตอนนี้เรากำลัง apply EV 3.5 อยู่เนาะ
ถูก
อันนี้คือรวมเงินสนับสนุนแล้ว คาดว่าจะได้รับการอนุมัติเร็วๆนี้
อืม
เพราะฉะนั้นราคานี้เป็นราคาที่เราตั้งธงไว้เราอยากจะขายราคานี้
ก็คือประกาศไว้เลยล้านเท่าไหร่นะฮะ
1899
1899สเปคยังไงฮะ
สเปคตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่
อืมฮึ
8.4 นะครับ
ครับ
แล้วก็ แรงม้า 229 แรงม้า
พอแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้วโอ้โห
นะพอแล้ว แล้วก็จริงๆชาร์จเนี่ย range ของมันเนี่ยต่อการชาร์จหนึ่งครั้งคือ
อืม
545 กิโลเมตร
อือฮึ
545 นี่เป็น WLTP ด้วยนะครับ
ถูก
WLTP คือการทดสอบบนท้องถนนจริง
ใช่มาตรฐาน
นะฮะจะไม่ใช่ NEDC ซึ่งทดสอบใน lab
อีกแบบหนึ่งนะ
อันแบบอีกแบบหนึ่ง
ไม่ที่คุ้นๆกัน NEDC นี่คุ้นกันอยู่แต่นี่ดี
NEDC เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเอาไปทดสอบใน NEDC เราอาจจะเห็นตัวเลขของ 700สำหรับ Ioniq 6 นะ
โอ้โห
แต่ว่า ทางฮุนไดตอนนี้เราตามมาตรฐานยุโรปเนาะ
อันนี้คือละเอียดกว่า ดีกว่าละเอียดกว่า
เราก็ไปวิ่งบนท้องถนนจริงๆ ได้ 545
fast charge เหมือนเดิม
fast charge มากๆเอา ultra fast charge ดีกว่าพี่ เพราะรับได้ถึง 350 กิโลวัตต์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
การชาร์จ 10-80%เนี่ยทำได้เพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้น
เหมือน Ioniq 5 เลย
18 นาทีเท่านั้น
เท่ากันเลย
ใช่
ไวนะฮะไวนะฮะ
ทั้งที่ แบตอาจจะใหญ่กว่า Ioniq 5 นิดนึง
อืมอืม
นะครับแต่ว่าชาร์จได้ 18 นาทีเท่ากัน
โอ้โห
ก็น่าสนใจมากๆ แล้วก็จริง
น่าสนใจมาก
ๆ แล้วเนี่ย ผมอยากจะ ลองให้ลองให้ดู เพราะว่า
อืม
มีคนลองนะครับ
ครับ
รถไฟฟ้ายี่ห้ออื่น
อืม
ชื่อดังยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ชาร์จกับเรา โดยใช้ตู้เดียวกันเนาะแต่มันเป็น 2 หัว
อืม
ซึ่งพอชาร์จเข้าไป
มาตรฐานเดียวกันตู้เดียวกันมาตรฐานเดียวกัน
ตู้เดียวกันเลย แต่ตู้มันเป็น 2 หัว ซึ่งปกติเนี่ย
อ๋อสองหัวตู้สองหัวโอเค
มันจะ หารกันใช่ไหมมันจะหารกัน
ใช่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 
เสียบเข้าไปอะครับ มันเข้า Ioniq ของเรา 3 เท่าของอีกคันหนึ่ง
เฮ้ย
แทนที่จะหารครึ่งครึ่ง
โอ
แทนที่หารครึ่งครึ่ง
้
มันขโมยมาใส่รถเรา
โอ้ โอ้
3 ใน 4 อีก1ใน 4 ไปจ่ายอีกคันหนึ่ง
โอ
อัน้นี้คือ Battery Management System ของเรา
นี่
ฉลาดมาก
นี่นะ
On board Charger เราดูดไฟได้เยอะมาก
อืมนี่ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครไปเจอ Ioniq ตาม Charging Station
อืมเขาเต็มก่อนไม่ว่ากันนะ
บอกไว้เลย ผมเต็มก่อน ผมเต็มก่อนแน่นอน
<laughs> คือไปก่อนไม่ว่ากันนะของคุณยังตุ้งแนงกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยอะไรเงี้ยนะรอนะเออนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่
ถูกครับ ใช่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  ซึ่งไม่มีใครได้ลองนะจริงๆนะแต่ทีมงานเราไปลองมา
ไม่ได้ใครได้ลองใช่แต่อันนี้ เป็นครั้งแรกที่ทางคู่แข่งมอเตอร์ลิงได้
ผมเพิ่งเคยบอกพี่ด้วยเป็นสื่อรายแรกนะคนอื่นผมยังไม่เคยบอกเลย
คน จริงนะฮะ นี่ไงครับเปรียบเทียบกันแล้วผมว่าเป็นจุดขายที่ดีเลยล่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ต้องไปลองไว้ต้องไปลอง
ต้องไปลองไม่เชื่อต้องไปลองนะครับแล้วจะลองยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดต่อกับทางตัวแทนจำหน่ายของ
ครับ
Hyundai ได้
ครับครับ
ใช่ไหมครับทดลองขับก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะลองขับก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยตัดสินใจนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ใช่เลยครับ
แต่ประเด็นเนี้ยน่าสนใจมากครับในแง่ของการเลือกใช้นะครับ
ครับ
สุดท้ายรวมๆครับ <coughs> แคมเปญอะไรในมอเตอร์โชว์เรามีอะไรบ้าง
ครับพี่มาแน่นอนว่าแคมเปญสำหรับมอเตอร์โชว์ทุกครั้งเราก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ
ครับ พิเศษยังไง
Staria นะครับดอกเบี้ย
นี่อ่ะ
0% 48 เดือนไปเลยยาวๆนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ Stargazer Creta ที่เป็นรถที่เราอยู่มีในสต็อกตอนนี้นะครับ
อืม
เราให้ส่วนลดไปเลย 150,000 บาท
โอ้โห นี่นะฮะให้
150,000 นั่นหมายถึงตัว Stargazer อย่างเงี้ยราคาจากที่แรกที่มีเริ่มต้นที่
อืม
700,000 กว่า
อืม
จะเหลือแค่ 600,000 กว่าเอง
โอ้โห
600,000 ต้น
โอ้โห
กับรถ MPV เนาะ
โอ้โห600,000 กว่านะ
นะฮะแล้วก็ Creta นะครับที่เป็นรถ
เออน่าสนใจ
SUV B-SUV เนี่ย
อืม
ราคาก็คือเริ่มต้นก็คือ แค่ 600,000 ปลาย
อื
นะครับแต่ตัวที่ขายดีๆกันเนี่ยก็ประมาณ 700,000 กลาง ซึ่งถือว่าเป็น BMPV ที่ราคาขยับลงมาเกือบจะเท่า Eco Car อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ 5-6แสนเนี่ยนะ
นะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจ
ฮะน่าสนใจมากเอาอย่างนี้ลองมาคุยกันนะครับ
นะครับ ครับ
ส่วนเรื่องราวของไฟแนนซ์อะไรที่หลายๆท่านก็หวาดๆกันอยู่ลองมาคุยดูก่อน
ครับผม
ใช่ไหมฮะบางทีนี่ขยับขยายแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับตัวเองได้
ครับ จริงๆเรียนอย่างนี้ครับพี่มะการที่เราลดราคารถลงมาเนี่ย
ครับ
มันทำให้มีโอกาสที่จะจัดไฟแนนซ์ผ่านเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้อง
เพราะว่ายอดเงินผ่อนมันน้อยลง
ถูกต้องดาวก็ต่ำลงด้วย
พอยอดเงินผ่อน ดาวน้อยลงผ่อนน้อยลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผ่านก็ตามสัดส่วนตัวรถที่เราให้ส่วนลดไปแหละครับ นะครับ
ครับและหลายท่านใจร้อนอยากใช้ช่วงสงกรานต์รอไหมฮะแต่ละรุ่นที่รอกันนานไหม
อย่างนี้ผมเรียน รถที่ผมมีโปรโมชั่นหมายถึงรถที่ผมมีสต็อก
ครับ
ก็สามารถที่จะรับกันไปได้แต่ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ
นี่ แหละฮะ
<laughs> มีจำนวนจำกัดแน่นอน
สำคัญตรงนี้แหละครับนะฮะรีบตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าจะอย่างไรในรุ่นไหนของ
ครับ
Hyundai นะครับแล้วเชื่อแน่ว่าศูนย์บริการอะไรต่างๆแล้วโดยเฉพาะกับโชว์รูมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
เพียบพร้อมครับผม
เต็มที่สำหรับ Hyundai Mobility ณวันนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้สำหรับการเข้ามาชมกันในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็สิทธิพิเศษนี้มีจำกัดไหมฮะก่อนเวลา
จนกว่าของจะหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย จองภายในงานส่งมอบภายในเดือนเมษาได้ครับ
จัดไปครับวันนี้ต้องขอบว่าคุณโอ๊คมากครับให้รายละเอียดกันนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่มาครับ
ครับ